Say hi ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เย้มีหลาย ๆ คนที่แบบทักมาว่าอยากให้เฟิร์นแบบว่าถ่ายช่องแบบทำ YouTube หรือว่าถ่ายแบบอะไรให้ดูหน่อยอะไรแบบคิดถึงกันก็ขอบคุณมาก
อืม
ๆ นะคะ ที่คิดถึงกันแล้วก็ไม่ลืมกันนะคะ วันนี้เฟิร์นก็เลยได้นี่นะคะ
อ่า
แขกรับเชิญมาเป็นน้องว่านนะคะ มาแบบร่วมชะตากรรมวันนี้ด้วยในคลิปนี้ โอเค เข้าเรื่องเลยก็คือคลิปเนี้ยเฟิร์นจะไปกินอาหารอีสานกัน
ใช่
ไปเลยไหม
ไปเลย
เพราะว่ากูหิวมากค่ะ แล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะ เฟิร์นอะได้ทำ Q&A ใน IG เอาไว้อะไรเงี้ยก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาตอบเพื่อนๆในคลิปนี้ละกัน
อืม
เพราะว่ากลัวคลิปนี้มันสั้น <laughs> เราเป็นคนตรงไปตรงมา
เราเป็นคนจริงใจ
เรากลัวคลิปเราสั้นเราก็เอา Q&A มาเติมหน่อย
เออ
ให้ได้พูดได้เมาส์มอยอะไรไปเรื่อยเปื่อย
เออ มีบางคำถามทุกคนถามเหมือนกันก็เลือกคำถามนั้นๆมาตอบในนี้ดีกว่าให้เฟิร์นตอบในนี้
ใช่ ถ้าใครแบบอยากรู้ก็คือแบบมาดูในช่องเอาละกันอะไรเงี้ย
อืมนี่เป็นคำถาม
ช่วยด้วย สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ โอเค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 ได้ยังได้ยังใช่
คำถามแรกพี่เฟิร์นมีวิธีจัดการยังไงเมื่อเจอเพื่อน toxic
ไม่มีอ่ะเพื่อน toxic อ่ะมีแต่มันอ่ะ <laughs> ไม่รู้นะว่าแบบมีแนวนี้ไหม แต่สำหรับเฟิร์นเฟิร์นเจอแบบว่า toxic แบบว่า สบายใจอ่ะ งงปะเขาเรียกว่า
อืม
toxic ไหมวะ
ถ้าสมมติว่ามองในมุมเราสองคนอย่างเงี้ยต่างคนต่าง toxic แต่ว่ามันอยู่ในความเข้าใจว่าเออมันก็เป็นอย่างนี้ว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละอีกแป๊บนึงมันก็ลืมกับว่าต่างคนต่างแบบเออปล่อยมันไปแล้วก็
ใช่ ใช่
คุยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ถ้าเราเจอคนภายนอก toxic อะเราแก้ที่คนอื่นไม่ได้เราก็แก้ที่ตัวเรา
อืม อืม ใช่
แค่นั้นเองแค่ขยับออกมา
ใช่ค่ะ
คำถามที่สองแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองคืออะไรคะพี่เฟิร์นถึงรักตัวเองได้มากขนาดนี้
ถ้าเรามองออกมากว้างๆอ่ะ เรามีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยสำหรับตัวเรา แล้วก็คนรอบข้างเราด้วยคนในครอบครัว
อืม
พ่อแม่พี่น้องเพื่อน
ลองหันกลับมามองความสุขตัวเอง มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่
เออใช่ใช่
มันอาจจะเป็นเรื่องแค่แบบ โอ๊ยวันนี้ฉันอยากเปลี่ยนสีผม
เออ
เปลี่ยนแล้ว
เออแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ
เออ
แบบความสุขของแบบในทุกๆวันอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ใช่
อ่ะ ว่ามาคำถามที่สาม
อ่า อุ๊ย วิธีบริหารเสน่ห์ของคุณเฟิร์นค่ะ เพราะเป็นคนเสน่ห์ล้นเหลือมมากขอทิ้งโดน
แกก็ว่าไปใครมามีเสน่ห์อะไรตรงไหนไม่มี
ๆนี่คือภัยความมั่นนะคะทุกคน
นั่นแหละเสน่ห์ก็คือความมั่น เอาจริงปะ
เออ
มั่นใจในทุกๆอย่างที่เราทำอะเสน่ห์ก็คือนั่นแหละตัวตนของเราเนี่ยแหละทุกคน
อืม เรื่องเซ็กส์สำคัญไหมคะ
เต็ม10กูให้9 เพราะว่าเฟิร์นรู้สึกว่าสำหรับเฟิร์นนะเซ็กอะมันเป็นการแสดงออกความรักอีกในรูปแบบหนึ่ ก็สำคัญ
9 เต็ม 10ไม่สำคัญได้ยังไงอะ ทำไมพี่เฟิร์นถึงเลือกทำแบรนด์สบู่คะ
เฟิร์นรู้สึกว่าสบู่มันเป็นอะไรที่เราต้องใช้ทุกๆวันแล้วเฟิร์นอยากให้สินค้าเฟิร์นอะเจาะได้ทุกกลุ่มตลาดคือสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยสมมติว่าถ้าเราขายแบบพวกอะไรอะพวกอาหารเสริมหรือว่าอะไรเงี้ยผู้ชายบางคนเขาก็ไม่ได้กินนึกออกไหมหรือว่าคนทุกคนก็ไม่ได้กินอะไรเงี้ยแต่สบู่อะ
อืม อืม
คือมันเป็นสิ่งที่เราใช้ในทุกๆวันมันเป็นชีวิตประจำวันเฟิร์นรู้สึกว่าอันนี้น่าจะแบบขายได้ง่ายสุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็ขายได้ง่ายจริงๆ
อืม อืม
ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะที่ support กันมาถึงจนแบบตอนนี้
ต่อไปพี่เฟิร์นตั้งเป้าหมายตัวเองในอายุ30ว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆอ่ะเฟิร์นอยากมีครอบครัวอยากมี baby ตอนแบบว่าอายุ28แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> มันก็ต้องเปลี่ยนทางหน่อยอะไรเงี้ยก็คงจะเนี่ยแหละค่ะทำแบรนด์ตัวเองอยากให้มันมั่นคงเหมือนกันแล้วก็แบบมีคนรู้จักมากกว่านี้แล้วก็อยากจะลงตลาดแบบว่าร้านสะดวกซื้อ
อืม อืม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 
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกำลังใจให้นางด้วยนะคะแต่
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยคำถามนี้เป็นแบบเป็นการโปรโมตตัวเองเวอร์พี่เฟิร์นขี้อ้อนไหม
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ว่าตอบไม่ได้นะคะเพราะมันไม่เคยอ้อนฉันเลย
มากตอบเลยว่ามากฉันเป็นคนขี้อ้อนฉันเป็นคนแบบติด skinship จริงๆถ้าเกิดว่าใครแบบที่ติดตามคนมาแรกๆก็น่าจะเห็นนะน่าจะเห็นกันว่าฉันแบบเป็นคนคลั่งรักประมาณนึงเลยก็จะ
ไม่ประมาณหนึ่งอะเยอะอยู่ คำถามต่อไปพี่เฟิร์นคิดจะเปิดใจอีกครั้งไหมถ้ามีหนุ่มๆมาจีบแล้วชอบผู้ชายแบบไหนเอาละเอาละฟังนะ
ก็เปิดอยู่ค่ะก็เปิดก็คุยได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าแบบว่า feel ประมาณว่าแบบถ้าจะมีแบบเป็นแฟนเลยไหมเฟิร์นก็ยังรอคนที่ทำให้เฟิร์นรู้สึกว่ามันแบบคลิก เหมือนกันถ้าถามว่าชอบผู้ชายแบบไหนก็ยังยืนยันว่าชอบผู้ชายที่เก่งขยันทำงานชอบคนอายุเยอะกว่าอีกข้อหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือขอหล่อค่ะ
ข้อต่อไปพี่เฟิร์นมีกำลังใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
จากคนรอบข้างนะถ้าแบบว่าที่ผ่านมาเนาะอ๋อ เป็นไรอะแบบเพื่อนครอบครัวคนใกล้ตัวแบบเพื่อนพี่น้องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยจากทุกคนด้วย
อืม อันนี้ก็คือแบบเฟิร์นก็บอกว่าแบบว่าเฮ้ยตอนนั้นอะนะเฟิร์นมันเคยพูดว่าเฮ้ยมึงแบบกำลังใจแบบทุกคนไม่รู้จักกูด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนแบบให้กำลังใจมันรู้สึกว่าแบบทุกคนแม่งแบบ support จริงๆอะ
แต่แบบ จริงมันเยอะเกินจนคนแบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแบบ
อืม อืม
ทุกคนกำลังใจมาจากทุกคนครับขอบคุณนะครับ
ต่อไป นิยามความรัก
สบายใจว่ะคนคำเดียวเลยสบายใจในทุกๆเรื่องแล้วก็มีความสุขในทุกวันพอแล้วอะหมดยังคำถาม
อืม หมดคำถามแล้วจ้า
โอเค ขอบคุณนะคะก็นั่นแหละถ้าเฟิร์นแบบพูดวนไปวนมาหรือไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วย
ขอโทษจริงๆ จามยังไงให้เป็นเสียงอนิเมะอะมึงอะ
เหรอ อันนี้คืออนิเมะเหรอ
เออ อย่างเงี้ย
โอเคค่ะเราก็ถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็ไปดูกันว่าจะกินอะไรกันบ้าง น่าจะมีอีกหลายอย่างเลยอะอาหารอีสานที่แบบว่าเฟิร์นไม่เคยกินแบบเยอะเยอะอยู่นะ
ใช่ ก็ถือว่าวันนี้ก็มาเปิด
ก็ลองไปดูใช่ว่า
ประสบการณ์
ว่าวันนี้เขาแบบ มีอะไรให้เราบ้าง
ไป let's go
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เราได้อาหารมาครบ ทั้ง 4 อย่างนะคะ ก็จะมีซอยจุเฟิร์นไม่เคยกินซอยจุเฟิร์นก็เลยอยากลอง แล้วก็มีต้มอึ่งแล้วก็อีกเมนูหนึ่งเขาเรียกว่าอึ่งเปาะเป็นไส้หมูนี่แหละแล้วเขาเอาอะไรไม่รู้ยัดไปข้างในเราอยากรู้เราก็เลยสั่ง แล้วก็ไข่มดแดงเฟิร์นไม่เคยกินไข่มดแดงแล้วก็เลยสั่งมากันนะคะ โอเค เราจะเปิดด้วย อะไรก่อนดี
เราเปิดด้วยพระเอกเราก่อนดีกว่า
โอเค เริ่มที่นึกว่าชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
ชิมน้ำก่อน
ชิมน้ำก่อน
หอม อุ้ย มึง <laughs> มึงน้ำอร่อยกูขออีกคำ
เลิศ เลิศ แซ่บเป็นอะไร แซ่บเอาเริ่มยังเริ่มจกพุงน้องเลย
เปิดใจละ เปิดใจละเปิดใจตั้งแต่น้ำละอุ้ย
อ่ะ
เฮ้ยแต่ร้าน
ให้เพื่อนเปิดก่อนเลยเพราะเพื่อนอยากกิน
เออ มาเด้อพี่น้อง
มาจ้ากินต้มอึ่งจ้าอุ้ยดูไข่ดิ
เขาบอกว่า นี่ดูดิ
มันอาจสิแซ่บเพื่อน จัดไปสาวเริ่มเลยค่ะ เป็นไง อ้าวมึงคิดนานจังวะ โอเคทุกคนครับเปลี่ยนช่องไปเลยค่ะ ไปดูช่องอื่นค่ะที่เขาแบบว่ารีวิว
คือมันอร่อย
เหรอ
มันอร่อย
กูลองดิกูลองดิ
มันอร่อย
นี่กูลองซิ
มันอร่อย
เอาของมึงเนี่ยแหละ
เออมันอร่อยด้วยความน้ำมันด้วยอ่ะเฟิร์น
ดูดิ หู ไข่แน่น มันแข็งแข็งมัน
กรุบกรุบอ่ะ
ไม่ได้แย่อะ
อืม
ตอนแรกเราคิดว่ามันอาจจะแบบว่ามีกลิ่นหรือมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่ไม่เลยเนื้อหนังเขาก็แบบนุ่มดีมาก
เฟิร์นเปิดเมนูที่สองเลย
คนคิดว่าอันนี้แปลกแปลกดีลองค่ะ นะหนึ่งสองสาม
เป็นยังไง
มันจะมีหวานหวานมันจะมีหนึบหนึบหอมน้ำมันหอยแบบ ไม่รู้อะแปลกแปลกแปลกๆโอเคต่อไปไข่มดแดงไม่สั่งแกงมาเพราะว่าเรามีต้มอึ่งแล้วไงเราก็เลยแบบไม่ได้เอาแบบว่าแกงไข่มดแดงอะไรเงี้ย เลยเป็นเมนูทอดมาแทน ไข่เจียว <laughs> ใช่เพราะมันไข่เจียว <laughs> อันนี้ต้องกินยังไงมึง ต้องมือปะ
อันเนี้ยถ้าจะได้อรรถรสก็คือต้องเอามือจับแล้วก็จิ้ม แล้วก็อีทค่ะ แล้วก็ตามด้วยผัก
เริ่มเลย
อุ้ยเล็บให้มากเลยอ่ะ
ซอยจุ อุ้ยซอยจุครั้งแรก ไม่เคยกินเพิ่นไม่เคยกินเลย
จิ้มจิ้ม
สวบสวบจังสี่มันบอเหยียงแล้วก็จังจะไหนเขาจะต้องแบบว่า
แมนจะสาว
เอาอันลิ้นแลบออกมาก่อน
เออ แมนจารินดิ เฮ้ยตามด้วยผักตามด้วยแตง ตามด้วยแตงเธอคิดว่ามันขมใช่ไหม
ไม่คิดมันขมเลยมึง มันขมเลยมึง
มันขม <laughs> จริงๆมันเป็นมันขมอร่อยเว้ยถ้ามึงกินเป็น
กูว่ากูกินไม่เป็นแล้ว
เฮ้ย
โอเคประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วเราขอแบบไปโซยกันอย่างเมามันก่อนนะ ไป โอเคค่ะทุกคนเรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
อือหือ
คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้แบบเราสองคนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะ แล้วก็เฟิร์นขออย่างหนึ่งคือ ช่วยตั้งชื่อช่องให้หน่อย
ใช่
สำหรับสองเราสองสาวนี้นะคะ ตั้งชื่อให้หน่อยนะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ วันนี้ก็ต้องกลับและ <laughs> มืดและเย็นและขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อเพื่อนๆให้หน่อยนะโอเค
โอเค
ไปแล้วทุกคนกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย
อะไร แล้วไม่มีใครห้ามใครด้วย
คน คนข้างๆคือมองแล้วนะรถคันนี้มันเป็นอะไรกันวะ